บาลพังงาและชาวจังหวัดพังงาณโอกาสนี้นะครับ
ลำดับต่อไปนะคะก็ขอเชิญนักกีฬาวิ่งครบเพลิงค่ะ นะคะ นักกีฬาวิ่งครบเพลิงนะคะ คือหญิงวริษาเชื้อทองวัวเกิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 เป็นบุตรีของนายโกศลเชื้อทองวัวและนางสวรัตน์เชื้อทองวัวค่ะปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลพังงานะคะ เป็นตัวแทนนักกีฬาว่ายน้ำค่ะมีผลงานด้าน ว่ายน้ำตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 นะคะ ซึ่งเราก็จะ ประกาศนะคะผลงานด้านกีฬาว่ายน้ำตั้งแต่พุทธศักราช 2556 ค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ของการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครตรังณสระว่ายน้ำทุ่งแจ้งจังหวัดตรังระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 พฤษภาคม 2556 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ของการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำตะโกลาแชมเปี้ยนชิพชิงแชมป์ 14 จังหวัดภาคใต้ณสระว่ายน้ำโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลจังหวัดพังงาระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม 2556 ได้รับรางวัลชนะเลิศของการแข่งขันว่ายน้ำรายการกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาจังหวัดพังงาประจำปี 2556 ณ สระว่ายน้ำโรงเรียนท้ายเหมืองวิทยาวันที่ 14 กันยายน 2556 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ของการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ PSC Championship ณ สระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตศูนย์สะพานหินจังหวัดภูเก็ตระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ตุลาคม 2556 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ของการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำอบจ.กระบี่ Swimming Championship ชิงแชมป์ภาคใต้ณสระว่ายน้ำโรงเรียนโภคาพาณิชย์นุกูลมูลนิธิจังหวัดกระบี่ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 พฤศจิกายน 2556 ปีพุทธศักราช 2557 ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ของการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำอบจ.ภูเก็ตโอเพ่นณสระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตศูนย์สะพานหินจังหวัดภูเก็ตระหว่างวันที่ 3-4 พฤษภาคม 2557 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 5 ของการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำตะโกลาแชมเปี้ยนชิพชิงแชมป์ 14 จังหวัดภาคใต้ณสระว่ายน้ำโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลจังหวัดพังงาระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 สิงหาคม 2557 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกีฬาโรงเรียนอนุบาลพังงานะคะก็จะรุกโชติช่วงชัชวาลนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาของโรงเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ 16 ธันวาคม 2557 ค่ะ ขอเชิญนักกีฬาอาวุโสนะคะเข้าประจำที่ค่ะผู้ถือธงนะคะธงแต่ละสีก็ขอเชิญมาด้านหน้านะคะธงสีสีค่ะ ธงสีสีนะคะมาห้อม